ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสวดออนไลน์และอยู่กับผมไข่ปักขวิด
ไข่ปลาสิทธิ์
ไข่ปลาสิทธิ์
และดิฉันถาปนาวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปผ่อประเด็นร้อนของเราวันนี้ตามมาค่ะ
ไปตังใด
มาตังเพ
ไม่ใช่ตามปุ้นเหรอ
ตังเพค่ะตามมาค่ะ
โตยมา มันปื้ดขึ้นได้ยังไงคุณถาปณี
ถาปนาค่ะลองสำรวจดูค่ะคุณไข่ปักหิด
มันมีพลังงาน
มันอัตโนมัติค่ะ
เหมาะสำหรับคนขี้ขลาด
ขออภัยค่ะมันสามารถอัตโนมัติได้
เพียงเอานิ้วเข้านืด เบาๆ ก็ปิดแล้ว
ขออภัยค่ะเพียงเอามือเข้าจิค่ะ
เอามือเข้ากดค่ะ
ค่ะ
ครับ จากการลงพื้นที่สำรวจแล้วเราพบว่ามี Big Sale โฮมโปร Bathroom Day จัดแสดงโชว์สุขภัณฑ์ไว้เป็นจอกเป็นแก่งครับผม
ขออภัยค่ะ เป็นมุมเป็นโซนค่ะและนี่ก็คือมุมจัดแสดงสุขภัณฑ์ของโฮมโปรค่ะสามารถมาเตลพอได้ค่ะ
และนี่คือตัวอย่างการออกแบบห้องน้ำสำหรับผู้พิการหรือคนเฒ่า
ขออภัยค่ะคนชราค่ะ Big Sale โฮมโปร Bathroom Day
เมื่อท่านช็อปครบ ห้าพัน บาทลดไปเลย หนึ่งแสน บาท
ขออภัยค่ะอูปีนไปหมดอ่ะเมื่อท่านช็อปตั้งแต่หนึ่งแสนบาทเป็นต้นไปกดรับคูปองเลย ห้าพัน บาท
สินค้าราคาพิเศษลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
รับส่วนลดจากบัตรเครดิตพอในนี้เลย
พบกับการรีโนเวทโซนสุขภัณฑ์ห้องน้ำใหม่หน้าเตล
หน้าเดิน
หน้าช็อป
หน้าช็อป
หน้าพอ
หน้าดู
หน้าแอลขนาด
หน้าเที่ยวขนาด
น่าเที่ยวมากๆและทั้งหมดที่อู้มานี้นะครับเขาจัดตั้งแต่วันไหน
วันนี้
วันไหน
วันนี้
ครับผมเปิ้นจัดตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะครับสามารถมาดูมาชมกันได้ที่โฮมโปรสาขาสันทรายและก็โฮมโปรสาขาหางดงนะครับผม
ดิฉันถาปนา
และผม ไข่ ไข่อย่างเนาะ
ไข่ภากิจ
ไข่ปลาขวิดเออ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ข่าวสวดออนไลน์สวัสดีครับ